หลายคนสงสัยว่าถ้าเรามีหนี้นอกระบบอยู่จะไปกู้เงินซื้อบ้านกับธนาคารได้ไหมนะครับคำตอบคือมีโอกาสกู้ไม่ผ่านได้เพราะธนาคารนะครับเขาตรวจสอบไม่เจอหนี้ส่วนนี้เขาจะเห็นแค่หนี้บัตรเครดิตหนี้รถยนต์หรือหนี้ที่เคยไปกู้กับสถาบันการเงินอื่นๆเท่านั้นครับพอธนาคารไม่เห็นเนี่ยเขาก็อาจจะอนุมัติเงินให้เรากู้แต่นี่ก็คือจุดที่อันตรายครับเพราะถึงธนาคารจะให้กู้ปัญหาอยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละครับลองนึกภาพตามนะครับว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราต้องหาเงินมาจ่ายทั้งค่าบ้านให้ธนาคารนะครับแล้วก็ยังต้องไปจ่ายหนี้นอกระบบพร้อมดอกเบี้ยโหดๆอีกด้วยครับซึ่งมันคือภาระหนักทั้ง2ทางเลยสุดท้ายอาจจะหมุนเงินไม่ทันนะครับผ่อนไม่ไหวกลายเป็นว่าบ้านที่ใฝ่ฝันมาเนี่ยครับอาจจะโดนยึดไปได้ส่วนหนี้เก่าก็ยังอยู่ครบทางที่ดีเนี่ยจัดการหนี้นอกระบบให้จบก่อนครับและลองคุยกับธนาคารเพื่อขอกู้มาปิดหนี้ตรงนี้ก่อนดอกเบี้ยถูกกว่าเยอะนะครับพอเราไม่มีภาระอื่นแล้วค่อยไปเริ่มวางแผนกู้ซื้อบ้านก็ได้ครับแบบนี้จะปลอดภัยกับชีวิตเรามากกว่า